ก็จะ มาแก้ปัญหาอะไรนะ
ชุดข้างดังครับ
ชุดข้างที่มันมีเสียง ดังเป็นปกติ
ของตัวนี้
ของ C400 C400 GT C400X นะครับที่มันมีเสียงดังปกติอยู่แล้วอะด้านข้างชุดข้าง โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดู ปึ๊บ ล้อ มันก็ ดังอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมอย่างเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่ารถผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแต่ว่า มันก็ดังอยู่ระดับหนึ่งของมัน นะครับ
นี่
อันนี้คือรถผมไม่ค่อยดังนะเพราะว่ารถอย่าง 3,000 กว่าโล
แล้วอีกคันหนึ่งที่ว่าดัง
คันที่ดังเหรอ คันที่ดังขายไปแล้ว
เอาขายไปแล้วทำได้ไม่เป็นไรพี่กำกับไปก่อนยังไงมันดังแน่นอน ใช่
ครับ เราจะทีนี้เราจะมาทำชุดข้างกันนะครับว่าโมตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมี ชุดเครื่องไม้เครื่องมือแต่อันนี้คือ
ชุดเม็ดถ่วงน้ำหนัก
อันนี้ชุดทำมาแล้วใช่ไหม
ทำมาแล้วคิดมาแล้ว
อ่าฮะโอเคอันนี้โมมาเรียบร้อย
ผมมาแล้ว
ครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เดี๋ยวเรา อยู่ในขั้นตอนของการ ถอดนะครับหรือชุดข้าง ถอดชุดข้างออกเพื่อ ใส่ชุดเม็ดที่เราทำมาแล้ว อันนี้ก็จะทำให้รถวิ่งดีขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่แค่เงียบอย่างเดียวเป็นชุดโมของน้องเขาทำขึ้นมานะครับ ตรงไหนไม่ออก
มันติดตรง O-ring ครับ O-ring มันจะ ถ้าดึงแรงเดี๋ยว O-ring มันจะฉีก
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมก็ถอดปกติมันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ดึงตรงๆ
ผมพอดึงปุ๊บ
โอเค
ผมพวกนี้ทำให้ใส่มันบาดเลยเลย
ใช่มันคม
ผมมาก
ตรงนี้ผมรื้อประจำคม คราวนี้เพิ่งครั้งแรกที่รื้อ ต้องใช้ไอ้นั่น
ผมว่า O-ring ขาด
อ๋อ
O-ring ขาด ผมรอ O-ring เนี่ยผมสั่งที่ศูนย์รอเป็นเดือนเลยพี่
อ๋อเหรอเคยขาดเหรอ
เคยครับ
โอ้ไม่เคยเลยนะ อันนี้อาจจะมีฝืดนิดหน่อยเพราะว่าเนี่ยจะมีคราบอยู่ คราบเยอะเลยนะ
ใช่เดี๋ยวผมล้างทำมาให้ใหม่
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะฝุ่นเวลาไอเนี่ยมันเป็นตัวกรอง
ครับ
ไอเนี่ยมันเหมือนดูดอากาศเข้าไปเพื่อระบายความร้อนชุดข้างแล้วระบายออกทางนี้
อือฮึ ครับ
ไอนี่คือตัวกรองไอตัวนี้สำคัญ
อือฮึ
ถ้าเราเปลี่ยนกรองหรือล้างกรองถ้าเกิดเราใส่กรองแต่งเราต้องล้างตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้เป็นตัวกรองมันจะตันถ้าดูดอากาศไม่เข้าความร้อนภายในมันจะสูง
สกปรก ครับ อืม อือฮึ ต้องล้างประจำ
ครับ ล้างตอนเปลี่ยนกรอง
อืม อันนี้นะ
ใช่
ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับโอ้ชุดที่มันอยู่ ด้านข้างเนี่ย เนี่ย ถ้าตันเนี่ย ชุดข้างเราจะร้อนนะครับพยายามล้าง ฝุ่นล้างอะไรถ้าสมมติเป็นไรลุยน้ำลุยน้ำมาก็ควรจะถอดล้างหน่อยก็ดีนะ ว่าพวกคราบฝุ่นคราบอะไรจะเยอะ ปกติเขาจะล้างเขาจะเป่าเขาจะล้างฝุ่น ทุกครั้งที่มีการเป่ากรองอากาศแล้วหรือไม่ก็ทำความสะอาดกรองอากาศหรือเปลี่ยนกรองอากาศ ประมาณนี้ครับ โอเคตอนนี้เราก็เอาชุดสายพานออกมาเลย นะครับ ก็มีฝุ่นเยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ครับที่มันดังเกิดจากตรงไหน
ที่มันดังนะฮะถ้าจะเกิดจากตรงนี้ ชุด
หลังเต่า
นี่ชุดหลังเต่า
เนี่ย
เนี่ยมันขยับได้
ช่วงรอบเดินเบาเวลามันจะคอทอน
มันขยับได้
ใช่ถึงเปลี่ยนไอ้ชุด ไอ้ตัวเนี้ยตัวประคองชาร์ปหลังเต่าขนาดซื้อใหม่ที่ศูนย์เบิกศูนย์มาก็ยังหลวม
ประคองเต่า อืม คือหลวมเป็นปกติ
มันเป็น โรคประจำตัวของมันที่ว่าเวลาจอดหรือเวลาขับเงี้ย
ครับ
มันจะกิ้งกิ้งกิ้งเหมือนรถหลวมอ่ะแต่ความจริงแล้วเกิดจาก
ครับ ชุดหลังเต่าชุด
ชุดเม็ด กับชุดหลังเต่า
หลังเต่ามันไม่
เวลาช่วงเวลารถเดินเบาอ่ะมันจะ ให้ตัว
ครับ
มันจะกิ้งกิ้งกิ้งเนี่ยดูฮะมันโยกได้เนี่ยดูช่อง
ไอตัวดูแก๊ป มันค่อนข้างสูงนะ เนี่ยไอตัว
ใช่
ชุดค้ำหลังเต่าอ่ะ
โอ้โหจระบีแห้งมากเลยพี่แพท ไม่มีจระบีเลย
โอ้ทำไมขนาดนั้นนะ เอามาได้ไหม
เอามา แต่ผมจระบีลิเธียมนะผมตัดแบ่งมาถังใหญ่เป็นจระบีลิเธียมแท้
ตัวนี้ปกติมันจะขาว
อันนี้มันจะเหนียวพอจับโลหะปุ๊บมันจะเหมือนมันจะเป็นฟิล์มเลยเนี่ย
อืม
เป็นลิเธียม
มันจะเป็นฟิล์มกันเลยใช่ เราใส่ชุดเม็ดที่เราเตรียมมาเนี่ย โอ้ฝุ่นบานเลยนะครับฝุ่นเยอะมากเลย
เดี๋ยวจะลองทำให้ดูก่อนแต่มันต้องล้างก่อน
ล้างน้ำธรรมดา
มันครับต้องล้างน้ำมัน เนี่ยพอเราใส่เนี้แล้วมันจะกระชับ
ครับ
มันจะซ้ายขวามันจะไม่ได้ยินเสียง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นชุดเม็ดเดิม
มันเป็นเม็ดเดิม
ได้ยินไหมครับก็เก้งก็เก้งเก้งเก้ง
มัน อ่าอ่าฮะ
เวลารอบเดินเบาอ่ะ
ก็มันต้องมีอยู่แล้ว
ใช่มันจะเก้ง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 แต่เมื่อพอทำนี้เป็นเม็ดที่ทำคิดขึ้นมา
ครับ
ไม่ได้ยินเสียง
อ่าฮะ แล้วน้ำหนักเม็ดก็เปลี่ยนด้วย
ได้ทำมาเท่ากันกับของเดิม
อันนี้คือเท่ากัน
เท่ากัน
ครับผมโอเค อันนี้ก็คือโมชุดให้มัน ให้มันไวขึ้นด้วยใช่ไหมให้มันจัดด้วย
ถ้าเราอยากให้มันจัด ถ้าเกิดน้ำหนักตัวเราอยู่ประมาณ 60-70 บวกลบถ้าคนเดียว
ครับ
ถ้าอยากขับสนุกเน้นขับขี่ใช้ในเมือง
อือฮึ
ผมอยากให้ลดน้ำหนักลงมาสัก ตกเม็ดละกรัมกว่าเพราะของเดิมมันอยู่ประมาณ17กรัมใช่ไหมพี่
อือฮึ ครับ
ลดมันเหลือสัก16ก็ได้
อ่า
16แล้วมันจะทำให้เราออกตัวขับแล้วมันจะสนุกขึ้น
อ่าฮะ
ใช่
ก็คือลดน้ำหนักตัวนี้แต่ตัวนี้คือเท่าเดิม original
ลด นี่เท่าเดิมเท่าเดิม
โอเค ครับผม เดี๋ยวที่ชุดคลัตช์นะครับแล้วตัวนี้ก็ จระบีแห้งนิดหนึ่งก็ เปิดมาแล้วเราก็ต้อง ดูแลมัน นะครับ โอเค แล้วเราจะใส่จระบีเข้าไป
พี่ฉีดแล้วมันเฟิดเลอะแถวนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวล้างออก
ใช่
เดี๋ยวเราจะล้างแห้ง
ซักแห้ง
ซักแห้งใช้เจ้าตัว CRC ล้าง ทำปีนะครับขนาดรถ 3,500 โล ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับว่ารถกี่โล เรียกว่าอะไรนะฝุ่นก็คือฝุ่น ก็ต้องล้าง มีค่าที่ดีรถ 3,500 โลนะเยอะมาก แล้วถ้าเสียงดังเสียงอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกครับถ้ารถของเรา เรียกว่าอะไรถ้าเราไม่ล้างเลย ก็ต้องล้างกันบ้างครับ ทีนี้ก็ฝุ่นเข้าฝุ่นอะไรนี่ก็จะทำให้เกิดเสียงดังนะครับที่ข้างเป็นเรื่องปกติครับ
โรคประจำตัวของรุ่นนี้
ทุกรถไม่ว่าจะเป็น BM หรือว่าจะเป็นสกูตเตอร์อื่น ก็ต้องหมั่นล้างกันปกติเขาล้างกันทุกหมื่นโลป่ะ แล้วแต่ใช่ไหม
วิ่ง ชุดข้างนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มดังนี่ก็
ดัง ล้างเลย
ต้องถอดมาล้างจระบีอาจจระบีใหม่
อ่าฮะ ก็
จระบีมันแห้ง
ประมาณนี้ครับ เราต้องดูว่าเสียงดังหรือไม่ดัง เป็นหลัก แต่ว่าถ้าอยากล้างก็ล้างได้ 20,000 โลล้างทีนึง หรือยังไง
นานไปครับ
นานไปเนาะ
ต้องอยู่ที่การใช้งานด้วยครับ
อ่าฮะ
อยู่ที่การใช้งาน
ถ้าลุยน้ำลุยโคลนเนี่ย
โอ้
มันต้องล้างบ่อยๆ
งานทีเดียวจะมีแห้งๆดูแกนนี่ครับไหม้เลยไหมดำ
นะมันมีรอย เขาเรียกอะไรมีคราบ
ใช่
เป็นคราบดำนี่เกิดจาก
สะสมความร้อน
การมันแห้งมันเกิดจากมันแห้งแล้วมันมีการเสียดสี นะเดี๋ยวเราก็อัดจาระบีใหม่ คือจาระบีแห้งเพราะว่า รถจอดนาน กิโลน้อยก็จริงแต่รถจอดนาน ก็จาระบีแห้งได้เหมือนกัน รถอายุเยอะแล้วใช่ไหม ก็แห้งได้
ได้ครับ
เดี๋ยวเราก็ใส่จาระบีเข้าไป
เดี๋ยวผมใส่นี่ให้ดูกัน ชามเม็ด มันมีด้านทึบกับด้านสว่าง
นะฮะ
ต้องเอาด้านทึบหันไปทางซ้ายเสมอ
ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกัน
ให้ทางซ้าย ถ้าไปใส่ขวา
มันจะย้อน
มันจะย้อนแล้วมันจะไอ้ลูกที่ผมคิดค้นมามัน
จะเสียดสี
จะหลุดใช่จะเสียดสีกระชามได้
ครับ
มันมีด้านทึบ
ด้านทึบคือด้านที่มันหนากว่า
ใช่นั่นต้องใส่ไปทางซ้ายเสมอ
ครับ อันนี้ตัวนี้จะพอดีกับ
ลองเดิม
ร่อง แต่ถ้าเป็นลูก original ของ BM มันจะให้ตัวเยอะไปด้านข้าง เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มันจะพอดีกับร่อง มันจะไม่มีการให้ตัวด้านข้างแล้วมันก็จะไม่มีเสียง มันจะมีซ้ายกับขวาเนี่ย
ใช่
ฉะนั้นน่ะ ก็จะใส่ไม่ อันนี้ recheck นะครับ recheck ว่า ใส่ถูกฝั่งไหม โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาประกอบมันมีขั้นตอนหนึ่งที่ เรามีการแก้ไขในชุดนี้ละ ต่อไปเราประกอบเลย ใส่จระบี
ใส่
ตัวนี้ทนความร้อนสูงนะจระบีพวกนี้
เป็นจระบีลิเธียมครับแบ่งมาจากถังใหญ่
อันนี้ก็คือน่าจะ ปกติเขาใช้จระบีขาวใช่ไหม
มันมีหลายสูตร
หลายเกรด ใช่ไหมจระบีมีหลายเกรด
ใช่ครับ หลายเกรด
อันนี้ก็น่าจะเกรดสูงกว่าจระบีขาวขึ้นไปอีก
ครับมันเป็นลิเธียมอะครับไม่ใช่ไอปิโตรเลียมอะ
อ่าฮะ ก็จะเป็นฟิล์มลิเธียมเป็นฟิล์มบาง อยู่ที่ผสมอยู่ข้างในเหรอ
ใส่เยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชามเดิม
ครับ
ถ้าใส่เยอะมันไม่มีซีลกันจระบีเหมือนชามมาลอสซี่ถ้าชามมาลอสซี่มันจะมี O-ring กันจระบีออกมีซ้ายขวา
ออกการออก อันเนี้ยมันเลอะ
ใช่ ใส่เยอะไม่ได้มัน จะสลัดสะบัดออกมาแล้วโดนหน้าสัมผัสของสายพานแล้วมันจะลื่นใช่ครับ
โอเคก่อนหน้านี้ยังมีอาการฝืดๆอยู่
เดี๋ยวมีจระบีส่วนเกินต้องเอาออกครับ
อ่าฮะ
ไม่งั้นจะมีผล
ดูแล้วมันเลอะ นี่ครับแน่นแน่นละ แน่นละไม่กึกกักกึกกักแล้วนะครับ ไม่ได้แน่นแบบโอ้ฝืดไม่ใช่นะครับ แน่นพอดีนะครับโอเคก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบ ก็ final cleaner ทำความสะอาด ใส่ชุดคลัตช์เข้าไปนะ จระบีเราเคลือบบางๆเลยนะ ย้ำนิดนึงนะครับจระบีบางๆนะไม่หนา ประกอบชุดคลัตช์ ใส่ชามเข้าไปครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไป ใช้นั่น โอเค ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะฝาครอบคลัตช์เหรอ
ชามครับ
ชามครับ ทำให้มันเร็วๆใช่
ตัดต่อ
เนี่ยคลิปมันจะยาวไป อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ งานเรียบร้อยดี ไอ้น้องไม่ต้องปิดใช่ไหม
ไม่ต้องครับล็อกข้างเดียวก็พอครับ
โอเค อันนี้ นี่ขนาดไม่มีฝาครอบนะครับก็ ค่อนข้างเงียบแล้วนะฮะเงียบเงียบ ปกติไม่มีฝาครอบดังกว่านี้เยอะเลยนะ ครับ เดี๋ยวลองไปลอง ปิดฝาครอบแล้วเราไปลองดูนอกบ้านพอดีมัน อยู่ในโรงรถนะครับอยู่ในโรงรถเสียงมันก็ค่อนข้างทุ้มนิดกังวานนิดหนึ่งเดี๋ยวประกอบฝาครอบเสร็จแล้วไปลองฟังอีกเสียงข้างอีกทีหนึ่ง นอกตัวอาคารเสียงมันแต่มันก็เงียบนะ เงียบไปเลย อันนี้ก็ซักแห้งฮะเพราะว่ารถไม่ได้
รถยังใหม่อยู่เลย
ไม่ค่อยมีคราบเท่าไหร่แต่มีฝุ่นบ้างเราใช้การซักแห้งเอา ตรงนี้เดี๋ยว ตัวนี้ใช้อะไร
ตอบซีดี แค่เราเรื่องลูกปืนไม่เฉยไม่มีอะไรครับ ความรู้สึกแตกต่างเลย มันแทรกซึมเข้าไปยืดอายุจากไอ้ลูกปืนมันไปได้
เมื่อกี้มันแห้ง
ใช่มันแห้ง แต่มันก็เข้าได้ไม่เยอะเพราะว่ามันมีโอลิงมีซีมันก็เราหมุนก็รู้แรงมายังฝืดๆเนี่ยตอนนี้คล่องมัน ใช่
เข้าง่ายถอดยาก ตอนถอดยาก เพราะเนื่องจากไอ้ชุดนี้ฝืดพอสมควรเลย ไป fast forward เอา
อะไรนะครับพี่
เปล่าจ่ายไปแต่ว่า เวลาตัดต่อ fast forward เอา
อืม
เวลาใส่คืนกลับนะครับก็อาจจะต้องมีเทคนิคกันนิดนึงก็คือ เราก็จะขันยึด สลับซ้ายทีขวาทีนะครับเพื่อให้มันลงล็อกที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ให้มัน ยึดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะ ผู้มีประสบการณ์เขาก็จะเข้าใจนะครับว่าต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน แต่น้องๆที่เริ่มงานใหม่เริ่มทำใหม่ก็อาจจะไม่เข้าใจจุดนี้ก็คือจะยึดไล่ทีละ ฝั่งไปเลยอะไรเงี้ยซึ่ง ไม่ควรทำอย่างนั้นนะควรทำซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปบนล่าง นะครับตอนนี้ก็คือมาตึง ขันตึง กี่ปอนด์8ประมาณ8ใช่ไหม
ไม่แน่ใจใช้ความรู้สึกเอา ถ้าคนไม่รู้ก็คือให้เรากะว่า พอเราขันแน่นแน่นหน่อยหน่อยนึงแล้วก็ขันไปอีก2
ตึงมือ รู้สึกตึง
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงคือ
ก็สมมติว่าเราขันสมมตินะขันเนี่ยพอเริ่มตึงมือปุ๊บแล้วก็บิดขึ้นไปบิดเหมือนฝืนไปอีก2
ครับ
ชั่วโมง
2 นาที
2 ชั่วโมง
อ๋อ2 ชั่วโมงนาฬิกา
สอง 2 ชั่วโมงนาฬิกา
2 ชั่วโมงนาฬิกา รู้สึกตึงแล้วก็บิดไป2ชั่วโมงนาฬิกาอันนี้ความสามารถพิเศษนะครับ
ก็บิดขึ้นไปหน่อยนึง ใช่ครับ เนี่ยพอตึงปุ๊บแล้วก็บิดไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะแน่นมันก็จะไม่หวาน มันจะพอดีพอดี
ไม่ ครับ ถ้าเป็นที่ ทั่วไปก็จะใช้ถ้าเป็น service ที่เขามีเครื่องมือเขาก็ใช้กุญแจปอด
ประแจปอน
ก็อยู่ประมาณ8ใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
น่าจะ ทั่วไป แต่เป็นประเภท ก็จะมีประเภทหนึ่ง อัดอย่างเดียวอันนั้นอันตรายอันตราย
โอ้หวานแน่นอน แต่แข้งมันเป็นพวกอลูมิเนียมมันหวานง่าย
ใช่ ตึงมือไปตอนผมลื้อก็ทำแค่ตึงมือ
ลองสตาร์ทอีกที ลองสตาร์ทอีกทีครับ
เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีนะครับ โอ้อันนี้ เงียบกริบเลยพอปิด ชุดฝาครอบ ชุดข้างปุ๊บไม่เงียบไปเลย เร่งคันเร่ง นี่ฮะตอนที่ ช่วงที่ เราผ่อนคันเร่งเนี่ยปกติมันจะคือ อันนี้เนียนไปเลยนะครับไม่มีกึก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 ให้เห็นแล้วนะฮะ เงียบกริบเลย อันนี้คือยังไม่หมดนะ
ยังครับ
กันเสียงนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ชุด ครอบกันเสียง นะฮะ เดี๋ยวใส่ชุดครอบกันเสียงนี่ก็จะเงียบขึ้นมาอีก โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวเรามาลอง สตาร์ทกันดูอีกรอบนึง เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเข็นออกไปด้านนอกนิดนึงพอดีมันอยู่ในตัวอาคารนะมันก็จะมีความกังวานนิดนึง เดี๋ยวเราจะลอง กันดู โอเคผมไปขี่มาแล้วนะ เมื่อกี้อ่ะ ตอนที่เรา ลงคันเร่งนะ เราปล่อยคันเร่งนะครับ เรายกอะครับยกคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันจะมี ปกติคือมันจะกึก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  นะครับถึงทำ dynamic upgrade ไปแล้วก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ เนื่องจาก mechanic คือตัวเจ้าตัว ชุดข้างมันดังของมันเองอยู่แล้ว ฮะแต่ตอนนี้คือแบบเงียบไปเลยนะครับไม่มีอาการกึกกึกกึกให้เห็นเลย แล้วก็ มัน smooth ขึ้นไปเลย smooth ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ก็คือผม ทำกับ ทางน้องวัดเขาเนี่ยครับก็ เป็น คันที่สองนะครับ ของน้องวัดเขาทำของเขาเองก่อนแล้วก็ของผมแล้วก็มาทำของผมนะครับ ทีนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็ต้อง ติดต่อที่น้องวัดดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ โอเคเดี๋ยวลองใหม่ นะชุดข้างฮะที่อยู่ตรงเนี้ยปกติมันจะดังเมื่อต้นคลิปมันดังอยู่นะฮะ ต้นคลิปที่เราถ่ายดัง นะเราลอง นี่ครับ ตอนที่เรายกคันเร่งปุ๊บมันไม่กึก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  นี่ครับ เงียบไปเลยนะครับ อันนี้ไม่มีสูตรโมนะครับ ไม่ได้โมเรื่อง ความจัดจ้านนะครับเอาเน้นความเงียบอย่างเดียวตัวนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับถือว่า ใช่เลยนะครับ เดี๋ยวลองขี่ยาวๆดูเดี๋ยวผมมา ให้รายละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้ขนาดรถผมเป็นรถใหม่นะมันมีความชัดเจนมากเลยว่า มันเงียบมันหายไปเยอะเลย รถผมแค่ 3,900 โลนะครับ คือรถประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว อยู่ที่ศูนย์อีก ก็คือรถประมาณ หลายปีเลยนะครับ อยู่ที่ศูนย์อีก รถปี 2019 ก็หลายปีแล้วครับ ประมาณ 4,000 โลตอนนี้ก็คือยังเยอะอยู่ พอดีผมกำลังอยู่ในขั้นวิจัยการทำเซ็นเซอร์ลมยางนะ ก็เลย มีฟ้องนิดหนึ่ง แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ทำ ในส่วนของ ฟอแล้วก็หน้าจอ สปอร์ต เนี่ยครับผมทำเซ็นเซอร์ลมทดลองเซ็นเซอร์ลมยางอยู่ โอเค โอเค แต่ถ้าเป็นอะไรนะ
ถ้าเป็นชามมาลอสซี่จะใช้สูตรเดียวกับชามเดิม
ตัวไม่ได้
ไม่ได้ ต้องไปอีกสูตรหนึ่งเพราะว่าชามมาลอสซี่ เม็ด จะไม่ใช้ไม่เหมือนกัน
ครับ เดี๋ยว
และตัว
ยกเลย
ประคองชามหลังเต่า
ครับ
มันก็ต้องใช้ของ มัน
เดี๋ยว <laughs> เอา หนึ่งสอง โอเค อันนี้คันนี้เป็นชามมาลอซี่นะครับ อันนี้ หน้าจอสปอร์ตไฟ daytime โอเค เดี๋ยวเรา ลองฟังเสียงชามมาลอซี่ดูนะครับ ปกติมาลอซี่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเสียงดัง เขามีชื่อเสียงมาก เรื่องความดัง เดี๋ยวเราจะลองดู เฟกเคสปะ
ไม่ครับ ต้องกำสองข้างบางทีมัน
อ๋อ โอ้ อันนี้ปกติชามอลซี่ไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้เงียบกริบเลย แต่ไม่ได้ต่างจากคันเมื่อกี้เลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลย โอ้เงียบกริบเลย เงียบมากนะครับเงียบมาก โอเค เดี๋ยวลองเบิ้ลดูนิดนึง มีนิดหน่อยครับ มีคือแบบมันไม่ใช่มาลอซี่อ่ะ มาลอซี่ดังกว่านี้เยอะมากเลยครับ แก๊ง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 ชัดเจนมาก อันนี้เงียบกริบเลยนะครับ โอเค ยอดเยี่ยมเลย